สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับมาจากเกม 2009นะคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้เกมอีหยังเอาเกมพูดจิ๋วจำได้แล้วไป30รอบครับผม จัดหนักเลยเป็น200คุณผู้ชมเกมนี้เป็นเกมที่ผมเคยแตกหนักมาอยู่ครั้งหนึ่งคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นก็เงียบหายไปสักพักหนึ่ง <laughs> เกมไหนที่แตกหนักแล้วมันไม่ค่อยจ่ายคุณผู้ชมอ่ะ หลังๆก็ลองวนมาเล่นดูหน่อยครับผมว่าเผื่อมันจะจ่ายมาดีครับสวย1,200นิ่มๆไปวาย2แถว3แถวเรียบร้อยโอ้โห ดอกเดียว16,000ครับผม <laughs> เอาดิ โอ้ย โอ้ยโดนดิเพื่อนแบบนี้ เน้นๆดิอุ้ย หนักเลยคุณผู้ชมหนักเลยครับผมหนักเลยนะ อุ้ย วาย3แถวแล้วก็ไปโดนตัวดูดแม่เหล็กตัวแพงด้วยคุณผู้ชมเอาดิจะเป็นเหลืออะไรล่ะ โอ้โห ซุปเปอร์ก้อนโตนะคุณผู้ชม18,000อุ้ยเกือบ20,000เอามาดิ โอ้ยเฮ้ยมาดีว่ะต้นเกม เราใส่หนักไปด้วยไงเราใส่ไป200โอ้โหหมุนกี่รอบวะเนี่ย หมุน2รอบ3รอบอ่ะ3รอบไปผู้ชม3รอบ16,000ว่ะ18,000ว่ะเอาดิวายมาเพื่อน อุ้ยวายไม่เข้า เคมา อุ้ยเคไม่มาอีก อุ้ยพูดถึงโพได้โพเลยนะผู้ชมนะ แต่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันสั้นไปเดี๋ยวจะว่าเป็น TikTok อย่างผู้ชมมันจะสั้นเกินไปนะครับเราไปต่ออีกดีกว่านะครับเนาะสักหน่อยแล้วกัน เรียบร้อยครับผม ก็เรียบร้อย180เอามายังไงก็ไม่ยอมหล่นหมื่นแล้วกันผู้ชมถ้าเหมือนจะหล่นหมื่นแล้วก็ไม่ไหวก็จะหนีแล้วผู้ชม มาดิฟาบเขาให้240มาดิเพิ่มเข้าให้อีก150มาดิ10มา10มาดิ10มาดิโอ้ย10แถว4ไม่เข้า ขนมปัง นอกจากสัญลักษณ์ที่เป็นเลข10กับตัว K แล้วก็ตัว A ผู้ชมเป็น สัญลักษณ์อื่นอ่ะมันแพงหมดนะ ราคามันจะดีกว่าเป็นสัญลักษณ์10นะครับนอกเลข10เลข K พวกเนี้ยเนี่ยพวก A อย่างเงี้ยก็จะไม่แพงหน่อยผู้ชม เรียบร้อย20 <laughs> เอาตอนนี้อยู่18,000 100โอ้ยเรียบร้อยเลยผู้ชมเงียบแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วอาการไม่ดีแล้ว80เวลามันจ่ายมาช่วงต้นเกมผู้ชมเนาะเวลามันจ่ายมาปุ๊บหูยโบนัสว่ะ เวลามันจ่ายมาหนักๆต้นเกมแล้วหลังๆมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ผู้ชมก็ทำให้ดูแล้วรู้แล้วก็อย่าฝืนนะครับเนาะ <laughs> ผมคิดว่าไม่น่ามีใครจะฝืนนะตุ้มหนึ่งแตกอ่ะ เราก็ไปเรื่อยๆครับผมดูกันไปเลยนะครับเนาะว่ามันจะดีไหมหรือว่ามันจะมีช็อตอีกสักช็อตก็ดีนะผู้ชมนะช็อตเดียวก็จะหนีโดยไม่ลังเลเลย เอามา160บึ้มโอ้ยบึ้ม130 10อุ้ย10ไม่เข้าอีกว่ะเอามาบึ้มไปหนึ่งที360สวย เอ้ยออกมาโบกมือแล้วแจกหน่อยเพื่อน <laughs> อย่าโบกแต่มือครับผม อย่าโบกแต่มือ10มาดิแถว3มา เพิ่มมาดิ โอ้ย โอ้ยเหมือนจะไม่ไหวคุณผู้ชม จาก 18,000ส่งคืนไปเท่าไหร่เนี่ยส่งคืนไป1,000 กว่า 2,000อ่ะเหลืออยู่ 16,000คุณผู้ชม โอ้ยเอาเหลืออยู่ 16,000ก็รักษาไว้ที่ 16,000คุณผู้ชมนะครับเนาะก็ฝืนมานานแล้วฝืนส่งไป 2,000คุณผู้ชมก็ถ้ารู้ว่าเราจะไม่ไหวแล้วรู้ว่ามันจะไม่แตกแล้วก็จงหนีคุณผู้ชมง่ายๆนะครับเนาะอย่าไปอยู่นานนะครับเนาะอย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมนะครับเนาะสำหรับเกมนี้ก็พอแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ